เป็นตัวย่อตัวย่อของ Simple Triage and Rapid Treatment นะคะ ก็คือหมายความว่า <coughs> คัดกรองให้เร็วรักษาให้ด่วน แล้วก็ย้ายออกไปสู่จุดที่เหมาะสมนะคะ ใน START Triage มันก็จะมีไดแกรมคร่าวๆดังนี้นะคะ ลองมาดูทีละส่วน เริ่มจาก START Triage เนี่ยเขาจะให้ท่องเลยนะ ให้ท่องว่าดู สาม อย่างคือ R P M R คือ respiration P คือ perfusion แล้วก็ M คือ mental status นะคะ R อันแรก R ก็คือดูว่าคนไข้หายใจได้ไหม อันที่หนึ่ง ถ้าคนไข้ทางเดินหายใจปิดหรือไม่หายใจก็ลอง position airway ดู ถ้า position airway แล้ว คนไข้ยังไม่หายใจก็คือไม่รอด คนนี้ก็แท็กดำนะคะ ถ้าคนไข้ทางเดินหายใจเปิดแล้วหายใจได้ ตอนแรกดูแล้วเขานิ่งๆไม่หายใจ แต่ถ้าเราไปเปิดทางเดินหายใจแล้วหายใจได้ก็คือคนนี้เป็นคนไข้เร่งด่วนหรือสีแดงนะคะ ถ้าคนไข้หายใจได้เองมาดูที่อัตราการหายใจ ถ้าอัตราการหายใจเกิน สามสิบ ถือว่าผิดปกติ ให้เป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดหายใจน้อยกว่า สามสิบ แต่ไม่น้อยกว่า สิบ นะคะ แต่ไม่น้อยกว่า สิบ นะ ให้มาดู perfusion ต่อก็คือตัวที่สอง เมื่อกี้ประเมิน respiratory ตัว R แล้วใช่ไหมคะ ประเมินตัวที่สองคือ P perfusion ถ้าคนไข้หายใจปกติดู perfusion ถ้า perfusion ไม่ดีก็คือ capillary refill เนี่ยมากกว่า สอง เซกแปลว่าคนนี้มี external หรือ internal hemorrhage ถ้าเห็นก็หยุด bleed ซะ ถ้าไม่เห็นก็ส่งทันทีเพื่อไปจุดรักษาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิด perfusion ปกติดูอะไรต่อก็คือดูตัวที่ สาม M mental status mental status ก็คือถ้าบอกให้เขาทำตามง่ายๆได้เช่นยกมือขึ้นกำมือ ถามชื่อตอบได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้า follow simple command ก็คือคนนี้รอได้ ให้ดูคนที่หนักกว่าก็คือคนที่ไม่ follow command จะเป็น immediate หรือกลุ่มสีแดงทันทีนะคะ เพราะฉะนั้น START Triage ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ได้แจก handout สั้นๆของ START Triage เดี๋ยวเดี๋ยวมีแจกให้ที่ตรง station นะคะ แบบถ้าถ้าใครถ้าใครเคยเรียนหรือเคยฝึกแบบ Triage Sieve ของ มิมมาใช้แล้วเหมือนกันค่ะ จะ triage ออกมาได้เลเวลเดียวกัน ถ้าใครถนัดแบบมิมก็ใช้มิมไปนะคะ แบบของเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเด็ก เพราะว่าตอนแรกได้ข่าวว่าวันนี้หมอเด็กจะมาด้วย ไม่รู้มีหมอเด็กนั่งอยู่ไหมคะ ยกมือขึ้น เด็ก คือเขาให้ดูในรายละเอียดของเด็กเนี่ยต่างไปจากผู้ใหญ่ตรงนี้ค่ะ ตรงเรื่องของ airway เมื่อกี้บอกว่า open airway ถ้าไม่หายใจถือว่าไม่รอดใช่ไหมคะ ก็คือคุณปล่อยเลยแล้วคุณไปดูคนอื่น แต่ว่าถ้าของเด็กเนี่ยถ้าไม่หายใจให้ทำต่อนะคะ ทีนี้ในอัตราการหายใจของเด็ก เมื่อกี้ของผู้ใหญ่เอา สามสิบ ใช่ไหมคะ ถ้าเกินถ้า สามสิบ ขึ้นไปถือว่าผิดปกติ ถ้าต่ำกว่า สามสิบ โอเค แต่ของเด็กเขาเอา สิบห้าถึงสี่สิบห้า ใน Jump Start นะคะ อย่างแรกก็คือเดินเข้าไปถาม หนูหนูเดินได้เปล่า ถ้าเดินได้คนนี้เป็นระดับที่ไม่เร่งด่วนทันที ก็คือสีเขียว ถ้าเดินไม่ได้มาดูว่าหายใจไหม ถ้าไม่หายใจ ถ้าไม่หายใจดูต่อให้เปิดให้เปิด airway ว่าหายใจไหม ถ้าเปิด airway แล้วหายใจเป็นสีแดงทันที แต่ถ้าเปิด airway แล้วไม่หายใจก็ให้มาดู peripheral pulse ต่อ อันนี้ที่ต่างจาก START เมื่อกี้นี้ ในเด็กถ้าไม่หายใจ เปิด airway แล้วไม่หายใจก็ยังให้ดู peripheral pulse เพราะถ้าไม่มี pulse ถึงจะบอกว่าเป็นสีดำ แต่ว่าถ้ามี pulse ก็จะเป็นสีแดงทันทีค่ะ ถ้ามี pulse เนี่ยเขาจะให้ช่วยหายใจประมาณ สิบห้า วินาที แล้วค่อยมาประเมินอีกที ถ้าเกิดว่าช่วยหายใจแล้วคนไข้กลับมามีการหายใจในเด็ก เพราะว่าในเด็กเวลาเด็ก hypoxia หรืออะไรแล้วเด็กจะ apnea ใช่ไหมคะ เขาให้ช่วยหายใจ ถ้าช่วยหายใจแล้วเด็กกลับมามีการหายใจให้เป็นสีแดงทันที แต่ถ้าช่วยหายใจแล้วไม่หายใจ อันนี้เขาจะยอมละ ยอมปล่อยแล้วเด็กคนนี้ยอมปล่อยนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ไม่หายใจเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเด็กเดินไม่ได้ แต่หายใจได้ก็มาดู respiratory rate ถ้า respiratory rate มันน้อยไปหรือมากไปก็ให้เป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดว่า respiratory rate อยู่ในค่าปกติก็คือ สิบห้าถึงสี่สิบห้า เนี่ยก็ให้มาดู peripheral pulse ถ้า peripheral pulse ไม่มีก็คือเป็นสีแดงทันที ก็คือเด็กคนนี้มัน hypoperfusion นะคะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าดำนะ เพราะเด็กหายใจได้ถูกปะแปลว่าเด็กยังมีชีวิต แม้ว่า pulse จะไม่มีก็เชื่อว่าเด็กคนนี้น่าจะต้องรีบ resuscitate ก็เลยให้เป็นสีแดง ส่วนถ้ามี pulse ดีก็ให้มาดู mental status เหมือนกัน ก็จะเข้าสู่ อาร์ พี เอ็ม เหมือนเดิมนะคะ ดู mental status ในเด็ก Glasgow Coma Score เป็นสิ่งที่หลากหลายเลเวลมาก ในเด็กเขาจะให้ประเมินแบบ เอ วี พี ยู A V A คือ alert V คือ verbal response P คือ painful response U ก็คือ unresponse ใช่ไหมคะ จะแบ่งอย่างนี้นะคะ ถ้า response to pain แต่ไม่ appropriate หรือ unresponse ให้เป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดว่า alert ดี verbal response หรือว่า painful response แบบ appropriate นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับประเมินและทักษะของแต่ละคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไปไปแตะไปลูบไปคลำแล้วเขาตอบสนอง อันนี้ถือว่าเป็น appropriate pain แต่ถ้าเกิดต้องต้อง test ต้องเขย่าแรงๆ หรือว่าต้อง test pain แรงๆ ถึงจะขยับอันนั้นเป็นเป็น inappropriate pain นะคะก็คือถ้าเกิดว่าเป็น alert ดีตอบสนองต่อเสียงที่เรียก หรือว่าตอบสนองต่อการการสัมผัสเพียงเล็กน้อยเนี่ย กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่delay ได้ ก็คือเป็นความเร่งด่วนระดับสีเหลือง ก็คือระดับที่สองขนย้ายที่หลังสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็น jump start ในเด็กถ้ามีถ้ามีอุปกรณ์ช่วยมันก็จะเร็วมาก มันก็จะดีดีสำหรับการ triage ก็คือเขาเรียกว่า pediatric triage tape นะคะ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ไม่มีค่ะ ต้องสั่งเมืองนอก หมอเองอะไม่มีนะ เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญในในเด็กนะคะ มีข้อระวังอย่างหนึ่ง ถ้าเด็กเล็กที่เดินไม่ได้จะถูกถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม urgent ทันทีนี่เป็นหลักการ กับอีกอันหนึ่งคือถ้าเด็กมีการติดภายใน เช่นมีส่วนของอาคารถล่มทับ หรือส่วนของอะไรที่ติดทับเด็กอยู่เนี่ย ไม่ว่าเด็กคนนี้จะร้องไห้ดี ชีพจรดี แต่จะให้ถือว่าเป็นสีแดงเสมอนะคะ ส่วนทีนี้การทำ secondary triage อันนี้คือเป็น primary triage นะ เมื่อกี้ start กับ jump start เป็น primary triage ทีนี้เข้าสู่ secondary triage ใน secondary triage เนี่ยทำที่ไหนบ้าง ถ้ากรณีมีโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ที่เป็น disaster ใหญ่ๆ เช่นเฮติ เช่นสึนามิอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำ secondary triage แต่ในบางเหตุการณ์เช่น รถชนที่วิภาวดีอย่างเงี้ย primary triage อย่างเดียว start jump start เสร็จขนมาเลยโรงพยาบาลภูมิพล แล้วหน้าประตูโรงพยาบาลภูมิพลถึงจะเป็น secondary triage secondary triage เนี่ย ในบางที่ถ้ามันไกลมาก เช่นแบบ ในเขารถตกเขา triage กันหนนึงแล้ว secondary triage ถ้ามันยังอยู่นอกโรงพยาบาล ก็อาจจะใช้ start หรือ jump start ไปเรื่อยๆ หรือใช้ ซิปไปหลายๆครั้งได้ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นสิ่งที่ expert เขาแนะนำมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถึงในส่วนที่มีศักยภาพในการรักษาพยาบาลเต็มที่แล้วเนี่ย ควรจะใช้ secondary triage ที่มีเรื่องของ vital sign ที่ ที่ชัดเจนขึ้นเนี่ย เพื่อมาแบ่งระดับคนไข้ในการช่วยเหลือนะคะ ทีนี้ triage source เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็น เขาเรียกว่า level triage ที่มันค่อนข้างจะต้องดูรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่ามีหลักการในการดู สาม อย่างก็คือดู Glasgow Coma Score ดู respiratory rate แล้วก็ดู systolic เอาแค่ตัว systolic นะคะ blood pressure ถ้าหนึ่งในสามตอบ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเลยในสามเกณฑ์ criteria ต่อไปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่สีสามารถ delay รอได้ก็คือสีเขียว แต่ถ้ามีอันใดอันนึง <coughs> ผิดปกติ ถ้ามีอันใดอันนึงผิดปกติ คนไข้ก็จะถูกคัดกรองเป็นระดับสีเหลืองทันที แต่ถ้ามี ผิดปกติ สองในสามขึ้นไปเนี่ย จะถูกคัดกรองเป็นระดับสีแดงทันทีนะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือ ถ้าคนไข้ extreme อย่างใดอย่างหนึ่ง คือเราดูสามอย่างถูกไหม Glasgow Coma Score Respiratory Rate แล้วก็ Systolic Blood Pressure ถ้าใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งที่มัน drop มาก extreme drop เลยเนี่ย ก็ให้เป็นสีแดงเหมือนกัน แต่ถ้า drop น้อยๆ แล้ว drop สองอย่างให้เป็นสีแดง ถ้า drop อย่างเดียวให้เป็นสีเหลืองนะคะ นี้งงไหม จะชี้ให้ดูว่าแต่ละประเทศเขาก็มีการพัฒนา trauma score มาหลายๆแบบ ทีนี้ในประเทศไทยยังไม่มีอะไรที่เป็นสากลขึ้นอยู่กับว่า โรงพยาบาลของของแต่ละแต่ละท่านเนี่ย เริ่มต้นที่แบบไหนก็ใช้แบบนั้น ตามคนคนหมู่มากในโรงพยาบาลไปนะคะ คราวนี้ใน treatment area ทำอะไรบ้างก็คือมันมี treatment area แบบ pre hospital กับ hospital ถ้า pre hospital ก็คือเป็นโรงพยาบาลสนาม ถ้า in hospital ก็คืออย่างใน อี อาร์ บ้านเราเนาะ สิ่งสำคัญใน treatment area ก็คือต้องประเมินคนไข้แบบ initial assessment ก็คือเป็น primary survey และ secondary survey นะคะ primary survey ก็มี A B C D E เหมือนอย่างในที่ทอมาสอนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามุดเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือว่าเป็น <coughs> กรณี mass casualty เนี่ย จะต้อง manage เรื่องของ primary survey ให้ดีที่สุดเพื่อลด mortality ของคนไข้ ส่วน secondary survey สมมติถ้ามันอยู่นอกโรงพยาบาลหรืออยู่ในโรงพยาบาลชุมชน หรืออยู่ในโรงพยาบาลที่ facility น้อยเนี่ย ก็อาจจะต้อง refer ไปสู่ โรงพยาบาลที่มีศักยภาพมากขึ้น เช่นมี neuro มี burn มี ซี วี ที หรือว่ามี ortho นะคะ <coughs> ทีนี้ให้ดูหน้าตา ถ้า